ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โรจนาภิวัฒน์ คณบดีพร้อมด้วยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิง ยุพา สุมิตรสวรรค์ ที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และบุคลากร ร่วมพิธีทำบุญตักบาตร เนื่องในวันมาฆบูชา มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ประจำปี 2565 โดยมีศาสตราจารย์คลินิก นายแพทย์นิเวศน์ นันทจิต อธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณาจารย์ เจ้าหน้าที่ นักศึกษา และพุทธศาสนิกชน ร่วมพิธี เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2565 ณ บริเวณถนนสายวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่